โอ้โห ตอนนี้มีข่าวว่าเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลครับพร้อมแย่งกันล่าตัวบาเรล่านักเตะของงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับ อันนี้เป็นข่าวจากเกาโชเมอร์กาโต้ครับสื่อจากอิตาลีเนี่ยบอกว่าเชลซีพร้อมเปิดศึกกับลิเวอร์พูลครับแย่งคว้าตัวนิโคโลบาเรล่ากองกลางของอินเตอร์มิลานนะครับ ต้องบอกว่ามิดฟิลด์ชาวอิตาเลียนคนนี้ถูกอินเตอร์มิลานครับยืมตัวมาจากกายารีเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่อินเตอร์มิลานครับจัดการซื้อขาดเลยหลังจากที่เขาเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับอินเตอร์มิลานนะครับนับตั้งแต่นั้นมาต้องบอกว่ากองกลางวัย ยี่สิบหก ปีอย่างบาเรล่าคนนี้ครับมาเป็นแกนหลักให้กับอินเตอร์มิลานแบบเต็มตัวเลยส่วนผลงานในฤดูกาลนี้ลงสนามไป สามสิบแปด เกมนะจากทุกรายการทำไป หก ประตูแล้วก็ แปด แอสซิสต์แถมรายงานล่าสุดจากเกาโชเมอร์กาโตตอนนี้บอกว่าอินเตอร์มิลานครับวางราคาขายบาเรล่าคนนี้ไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรแค่นั้นเองนะครับกรณีนี้ทำให้เชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลครับพร้อมเปิดศึกแย่งตัวบาเรล่าหลังจบฤดูกาลนี้แม้ว่านักเตะจะเป็นแกนหลักให้กับอินเตอร์มิลานก็ตามครับแต่อินเตอร์มิลานเนี่ยไม่ปิดโอกาสขายเขาหากได้ราคาที่เหมาะสมตามที่ต้องการนะครับ เชลซีพร้อมเสริมทีมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะแดนกลางครับที่ต้องการคู่หูใหม่ให้กับเอนโซ เฟอร์นันเดสไม่ต่างจากลิเวอร์พูลที่มีข่าวโยงกับกองกลางมากหน้าหลายตาครับในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะโอ้โหสุดท้ายจะได้ใครก็ไม่รู้ครับตอนนี้ต้องมาตามจริงๆครับ โอ้ต้องแย่งกันหน่อยแล้วถ้าอยากจะได้บาเรล่ากับนักเตะของอินเตอร์มิลานงูใหญ่ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้นักเตะคนนี้จะไปทีมไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม